ใครอยากจดสรุปบันทึกแบบเร็วๆบ้างคะ มีเทคนิคดีๆ จากหนังสือวิถีบันทึกแบบ bujo มาฝากค่ะ เทคนิคนี้ฝรั่งเรียกว่า Rapid Logging จะเป็นการจดเฉพาะเรื่องที่สำคัญหลักๆ เท่านั้น เพื่อให้เราจดได้เร็ว และค้นหาภายหลังได้ง่ายค่ะ ขั้นตอนแรกให้ขึ้นต้นด้วยหัวข้อเรื่องที่ต้องการเขียน เพื่อเป็นการกำหนดขอบเขตให้เราเขียนเฉพาะเรื่องนั้น เนื้อหาจะได้ไม่ปนกันมั่วค่ะ จากนั้นใส่เลขหน้าที่มุมล่างสมุด เพื่อเอาไปทำสารบัญต่ออีกที เราจะได้เปิดหาหน้าที่มีหัวข้อนั้นได้เร็วค่ะ ถ้าสมุดบันทึกมีเลขหน้าอยู่แล้วก็จะช่วยประหยัดเวลาไม่ต้องเขียนเองค่ะ ประโยคข้อความที่เราเขียนต้องมีความกระชับและชัดเจน อาจจะใช้คำย่อช่วย เช่น ตัวอย่างก็ย่อเป็นตยจุด ความก็ย่อเป็นคอจุด ถ้าเราบันทึกแบบเดิม ประโยคจะยาวมาก ทำให้อ่านจับใจความลำบาก แต่การเขียนด้วยเทคนิคบันทึกเร็ว เราจะเขียนเฉพาะเนื้อเนื้อไม่มีน้ำค่ะ อ่านง่ายขึ้นแล้วก็ดูสบายตาขึ้นเยอะเลย แถมหน้านี้ใช้คำน้อยลงเกือบ 44% จากหน้าที่แล้วเลยแน่ หน้าประโยคควรมี bullet หรือ key เป็นสัญลักษณ์ไว้แบ่งประเภทข้อมูลค่ะ ซึ่งสัญลักษณ์หลักมีอยู่ 3 อย่าง คือ จุดเอาไว้แทน task ไว้เขียนงานหรือสิ่งที่ต้องทำ วงกลม ไว้แทน event ไว้จดเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขีดไว้เขียนโน้ตอื่นๆ เพื่อกันลืม เช่น ไอเดีย ความคิดเห็นต่างๆ ซึ่งสัญลักษณ์จุดของงานสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เช่น กากบาททับถ้างานเสร็จ หรือขีดฆ่าทิ้งถ้างานนั้นถูกยกเลิก ทำลูกศรชี้ไปด้านขวา ถ้างานถูกเลื่อนไปวันถัดไป แต่ถ้าเลื่อนไปไกลๆ ให้เราทำลูกศรชี้ไปทางด้านซ้าย เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าให้เราย้อนไปดูหน้าแผนรายเดือน หรือแผนอนาคตค่ะ ถ้างานไหนถูกเลื่อนบ่อยๆ แปลว่างานนั้นไม่จำเป็น เราอาจจะตัดทิ้งไปได้ หรืองานนั้นอาจจะใหญ่เกินไป ก็สามารถแบ่งให้เล็กลงเพื่อจะได้ทำง่ายขึ้นค่ะ เราสามารถกำหนดสัญลักษณ์อื่นๆ เพิ่มเติมได้ตามที่เราเขียนบ่อยๆ เลยนะคะ เช่น สัญลักษณ์หัวใจแทนเรื่องดีๆ ที่เกิดขึ้นในวันนั้น หรือถ้าเป็นนักเรียนอาจจะมีสัญลักษณ์ homework ไว้แทนการบ้านที่ต้องส่ง หรือสัญลักษณ์เงินบาทแทนค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่ะ สุดท้ายสัญลักษณ์ signifier เป็นเครื่องหมายขยายความ เช่น ดอกจันแทนเรื่องสำคัญ เป็นสัญลักษณ์ที่เราไว้หน้าสัญลักษณ์อื่นๆ อีกที เพื่อให้รายการนั้นเด่นสะดุดตาขึ้นมาค่ะ ตัวอย่างอันนี้เขาจะเขียนดอกจันไว้หน้าสัญลักษณ์จุด เพื่อเน้นว่างานอันนี้สำคัญค่ะ สรุปจบในหนึ่งหน้าพอดีเลย หากอยากได้เทคนิคบันทึกเพิ่มเติมก็ติดตาม Mimi's Plan ไว้นะคะ